เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเรื่องเล่าบางเรื่องเนี่ยเราถึงจำได้ขึ้นใจเลย ในขณะที่บางเรื่องเอ่อดูจบก็ลืมไปเลยก็มี อะไรกันนะที่ทำให้เรื่องราวพวกนั้นมันมีชีวิต มีจิตวิญญาณที่แตกต่างกันออกไป วันนี้เราจะมาไขความลับเบื้องหลังพลังของการเล่าเรื่องไปพร้อม ๆ กันค่ะ และนี่แหละค่ะ คือคำถามตั้งต้นเลย คำถามนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่คนทำงานสร้างสรรค์ทุกคนต้องเจอ แต่ต้องต้องห่วงนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีเทคนิคที่ทรงพลังมาก ๆ ที่จะช่วยให้เราหาคำตอบนั้นเจอ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาเจาะลึกเข้าไปในหัวใจของเรื่องราวที่น่าจดจำกันเลยค่ะ เบื้องหลังเรื่องเล่าดีๆ ทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังฟอร์มยักษ์ หรือนิยาย bestseller มันมักจะมีพลังขับเคลื่อนบางอย่าง ซ่อนอยู่ข้างในเสมอเลยค่ะ พลังที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่พล็อตที่ตื่นเต้น หรือตัวละครที่น่ารักน่าเอาใจช่วยนะ แต่มันคืออะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากๆเลยค่ะ สิ่งนั้นก็คือ เครื่องยนต์ที่สร้างเรื่องราวทั้งหมดขึ้นมา และนี่คือหัวใจสำคัญที่เรากำลังพูดถึงค่ะ สิ่งที่เรียกว่าคำถามใหญ่ หรือ big question นั่นเอง มันไม่ใช่คำถามที่ต้องการคำตอบแค่ว่า ใช่หรือไม่ใช่ แต่มันเป็นคำถามที่เปิดพื้นที่ให้เราได้คิดตาม ได้สำรวจแง่มุมต่างๆ ของความเป็นมนุษย์ผ่านเรื่องราว ลองนึกถึงคำถามอย่าง เอะความรักเอาชนะได้ทุกสิ่งจริงเหรอ หรือเป้าหมายนั้นสำคัญกว่าวิธีการจริงหรือเปล่า นี่แหละค่ะ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่เลย ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คือการเปรียบเทียบนี่แหละค่ะ ลองจินตนาการตามนะคะว่าคำถามใหญ่ก็คือเครื่องยนต์ของเรื่องเล่า มันเป็นตัวที่คอยจุดพลังงาน ผลักดันให้เกิดสถานการณ์ที่มันบีบคั้น แล้วก็บังคับให้ตัวละครต้องตัดสินใจเลือกในสิ่งที่มัน โอ้โห ยากลำบากมากๆ ซึ่งการตัดสินใจเหล่านั้นแหละค่ะ คือสิ่งที่เปิดเผยธาตุแท้ของตัวละครออกมา แล้วก็ทำให้เรื่องราวมันเดินไปข้างหน้าได้อย่างน่าติดตาม แล้วทีนี้เราจะหาคำถามใหญ่แบบนี้เจอได้จากที่ไหนกันล่ะ จริง ๆ แล้วกุญแจสำคัญมันมักจะเริ่มต้นจากประโยคง่าย ๆ แต่ทรงพลังมาก ประโยคที่ท้าทายความจริงที่เราคุ้นเคยกันอยู่ นั่นก็คือคำว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้า หรือ what if เพราะมันคือคำถามที่เหมือนปลดล็อกจินตนาการของเราให้เป็นอิสระจากกรอบเดิมๆเลยค่ะ ลองดูตัวอย่างแรกกันนะคะ โอ้คำถามนี้ลึกซึ้งมากเลยนะ มันพาเราไปสำรวจความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆ ระหว่างเทคโนโลยีกับความเป็นมนุษย์ของเรา ถ้าเครื่องจักรสามารถให้การดูแลที่สมบูรณ์แบบได้ แล้วคุณค่าของความรัก ความผูกพันที่มาจากคนจริง ๆ ด้วยกันล่ะ มันจะเปลี่ยนไปไหม มันอาจจะกลายเป็นเรื่องราวของลูกคนหนึ่งที่รู้สึกผิดที่ไม่สามารถดูแลพ่อแม่ได้ดีเท่าหุ่นยนต์ หรืออาจจะเป็นเรื่องของคนแก่ที่ผูกพันกับ เอ ไอ มาก ๆ จนไม่อยากเจอหน้าลูกหลานอีกต่อไป เห็นไหมคะว่าแค่คำถามเดียวเนี่ย มันกระตุ้นให้เราคิดตามไปได้ลึกขนาดไหน มาดูกันต่อกับตัวอย่างที่ สอง ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจมากเลย มันแสดงให้เห็นว่าเราสามารถใช้เทคนิคนี้เพื่อสำรวจโครงสร้างสังคมที่ซับซ้อนได้นะ ถ้าสมมติว่าคุณค่าของคนถูกตัดสินด้วยคะแนนสิ่งแวดล้อม สังคมจะเปลี่ยนไปทางไหนกันนะ เราอาจจะได้เห็นตัวละครที่เป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิ่งแวดล้อม แต่กลับมีคะแนนต่ำเพราะวิถีชีวิตส่วนตัว หรืออาจจะเป็นนักธุรกิจใหญ่ที่ทำร้ายสิ่งแวดล้อม แต่สามารถซื้อคะแนนสีเขียวมาได้ ใครกันที่จะได้เปรียบ ใครจะเสียเปรียบ แล้วความขัดแย้งแบบไหนที่จะปะทุขึ้นมา น่าคิดมากเลยค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนี้ พาเราดิ่งลึกลงไปในคำถามเชิงปรัชญาเลยค่ะ คลาสสิกมาก ๆ คล้าย ๆ กับในหนังอย่าง Minority Report เลยเนาะ ถ้าเรามีพลังที่จะมองเห็นโศกนาฏกรรมล่วงหน้าได้เนี่ย การเข้าไปแทรกแซงคือสิ่งที่ถูกต้อง หรือว่าการปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามทางของมัน คือทางเลือกที่ควรทำกันแน่ นี่คือภาวะที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกทางศีลธรรม ที่สามารถสร้างเรื่องราวที่ทรงพลังมาก ๆ ได้เลยค่ะ โอเค พอเราได้คำถามใหญ่ที่น่าสนใจมาก ๆ แล้ว มันก็ยังเป็นแค่แนวคิดที่ลอย ๆ อยู่ในอากาศอยู่ดีใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการดึงมันลงมาสู่พื้นดิน เปลี่ยนไอเดียที่เป็นนามธรรมนี่แหละ ให้กลายเป็นพล็อตเรื่องที่จับต้องได้ ซึ่งก็มีกระบวนการที่ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ กระบวนการที่ว่าก็มีแค่ สาม ขั้นตอนนี้เองค่ะ หนึ่ง. คือ เราต้องสร้างสถานการณ์ที่มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาก่อน เปลี่ยนคำถามลอยๆ ให้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในเรื่อง สอง. คือกำหนดตัวละคร สร้างตัวละครที่มีความเชื่อหรือพื้นหลังที่ต้องมาเจอกับคำถามนั้นแบบจังๆเลย และ สาม. ซึ่งสำคัญมากก็คือ สร้างทางเลือกที่ยาก ออกแบบสถานการณ์ที่บีบให้ตัวละครต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง ที่มันไม่มีคำตอบที่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรือผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ สไลด์นี้แสดงให้เห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ จากคำถามที่ว่า เอ ไอ จะรักเป็นไหมนะ เราทำให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาทันทีเลย ด้วยการสร้างเรื่องราวของหุ่นยนต์พยาบาลตัวหนึ่งที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลคนไข้ แล้วความรู้สึกบางอย่างก็เริ่มก่อตัวขึ้น มันทำให้คำถามนั้นมีชีวิตขึ้นมาทันทีเลย และมันอาจจะนำไปสู่ทางเลือกที่ยากลำบากมากๆ เช่น หุ่นยนต์ตัวนี้จะทำตามโปรแกรมที่ตั้งไว้ หรือว่าจะขัดคำสั่งเพื่อปกป้องคนไข้ที่มัน เอ่อ รักกันล่ะคะ จากตัวอย่างหุ่นยนต์พยาบาลเมื่อกี้จะเห็นได้ว่าภาพนี้เหมือนเป็นการสรุปแนวคิดทั้งหมดเอาไว้เลยนะคะ จากคำถามเล็กๆ ในหัวของเรา มันสามารถเบ่งบานและขยายตัวออกไปเป็นโลกทั้งใบได้เลย เป็นจักรวาลของเรื่องเล่าที่มีตัวละคร มีความขัดแย้ง แล้วก็มีการเดินทางเพื่อค้นหาคำตอบในแบบของตัวเอง เอาละค่ะ มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นพลังของคำถามใหญ่กันไปแล้ว แล้วก็รู้วิธีที่จะเปลี่ยนมันให้เป็นเรื่องราวแล้วด้วย ตอนนี้ก็ถึงตาของทุกคนแล้วค่ะ ที่จะลองนำเครื่องมือนี้ไปสร้างสรรค์เรื่องราวในแบบของตัวเองดู เพื่อทบทวนกันอีกครั้งนะคะ หัวใจสำคัญก็คือ เรื่องเล่าที่ดีเกิดจากคำถามใหญ่ที่น่าขบคิด เริ่มต้นง่าย ๆ เลยด้วยคำว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้า จากนั้นก็สร้างสถานการณ์และตัวละครขึ้นมาเพื่อสำรวจคำถามนั้น บีบให้เขาต้องเลือก และการกระทำของตัวละครนั่นแหละค่ะ คือคำตอบของเรื่องราวทั้งหมด สุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดต่อก็คือ แล้วคำถามใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในใจของทุกคนล่ะคะ คืออะไร ลองค้นหามันให้เจอ ไม่ว่ามันจะแปลกหรือจะท้าทายแค่ไหนก็ตาม แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเรื่องเล่าที่น่าจดจำในแบบของตัวเองดูนะคะ เพราะโลกกำลังรอฟังเรื่องราวของคุณอยู่ค่ะ